ดีค่ะ เอฟ ซีทุกท่านนะคะสวัสดี
ทำไมครั้งแรก
อ่ะมาฟังเคซี่พูดให้ฟังนะฮะ
ค่ะนะคะ เคซี่จะมาเล่าให้ฟังนะคะ
ที่มาที่ไป
ที่มาที่ไปทำไมถึงเกิดเอ่อ
ของ
เกิดเป็นเคซี่โมเดลขึ้นมานะคะ
โปรเจกต์เคซี่โมเดลมายังไงเออ
เคซี่โมเดลก็คือว่านะคะ หนูมาที่นี่ก็คือมา หาลุงพลกับป้าแตนใช่ไหมคะ แต่ทางนี้ทางนั้นนะคะเราไม่อยากไปจะไปรบกวนลุงพลเกินไป เราก็ไม่ได้จะว่าสำคัญก็สำคัญจะว่าไม่สำคัญก็ไม่สำคัญแต่เรารักษาระยะห่าง แต่ตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้ หนูก็เป็นของหนูมาตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้ลุงพลกับป้าแตนเห็นหนูตั้งแต่วันแรก แล้วหนูมาอยู่ที่นี่ ห้วยน้ำเที่ยงจำปาดงทำไมถึงเกิดเป็นเคซี่โมเดลขึ้นมา หนูจะรู้จักหมดนะคะและรู้จักแม่ปุ้ยรู้จักหมดตอนนี้รู้จักไปหมดแล้วค่ะนะคะนะคะ รู้จักไปหมดแล้วทีนี้หนูมาไปรู้จักกับเจ้าของเจ้าของที่นะคะ เป็นเจ้าของสวนยางนั่นแหละ ยาว ยี่สิบเอ็ด ไร่ก็ไปพูดเฮฮาปาร์ตี้กัน หลังจากนั้นคุยกันรู้จักวันแรก นางก็ชวนไปเล่นบ้านนางนางลูกชายนางน่ะ ข้างใครพี่เคซี่เด็กตัวเล็กๆนะพี่เคซี่นั่นนู่นนี่นะคะ แล้วทีนี้ก็เลยได้ไปกินข้าวบ้านนางก็คุยกันนั่นนู่นนี่ ก็เลยบอกว่าฉันมาขอ คุยภาษาอีสานนะคะหนูมาขออยู่ได้ไหมนี่นี่ให้หนูอยู่ได้ไหมหนูอยู่อยู่อยู่หนูอยากอยู่ใกล้ๆลุงพลนะคะ ไม่ได้เข้าไปอยู่ด้วยลุงพลก็เพราะว่าเพราะว่าเรา เราก็เราก็คือว่าไม่อยากรบกวนลุงพลด้วยแล้วเราก็มามาหนูชอบไลฟ์สไตล์คือส่วนตัวแล้วก็อิสระด้วยแล้วก็ไม่ไม่ทำให้คนอื่นลำบากใจแล้วอยู่ตัวเองอยู่ง่ายๆสบายๆด้วยหนูมีลูกหนูมีหมาด้วยเนาะฮะแล้วก็หนูก็ให้ ให้ดูว่าตรงไหนที่เหมาะกับน้องเคซี่น้องเคซี่คิดมาว่าเอ๊ะหนูอยากให้เป็นเคซี่โมเดลก็เหมือนกกอกที่มันเป็นบ้านในสวนยางนะคะเป็นบ้านในสวนยางอ่ะที่นี่มันก็มีสวนยางนะสวนยางก่อนจะปลูกได้สวนยางที่นี่สิบปีแล้วนะคะสิบปีแล้วนะคะสวนยางก็มีราคาไม่ใช่จะตัดแล้วก็ทำบ้านไม่ได้สวนยางมีราคาที่นี่นี่ราคานะคะสวนยางทั้งหมดกี่พันพันต้นต้นละพันวุ้ยเป็นแสนหลายแสนนะคะแล้วที่อีกหลายอย่างค่ะนะคะแล้วเจ้าของที่นะคะ เขาโอเคมากในเรื่องนี้นะคะเคซี่ก็เลยบอกว่าเคซี่จะอยู่ตรงนี้แต่ก่อนมันจะเป็นคูดินนะคะวันนั้นหนูก็จ้างเอ่อจ้างรถไถสองร้อยให้มันดันดินให้เพื่อว่าเราจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในแต่ละวันถ้าเรามีแต่พูดว่าเออจะทำนะจะทำนะ ไม่รู้จะทำตอนไหนล่ะคนที่จะมาอยู่กับน้องเคซี่ด้วยล่ะคนที่แบบว่าโอ้ยชอบมากอยากมาอยู่ตรงนี้น่ะเขาก็ไม่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงเราเราแค่พูดเฉยๆเราไม่ได้ทำแต่นี่เราทำแม้แต่ถางหญ้านั่นก็คือการทำแล้วแล้ววันต่อมาก็เป็นอ่า ดันดินมาให้มันเป็นนั้นแล้วหนูก็ไปบอกให้เพื่อนตัดหญ้าให้หนูยังไม่เอาค่าน้ำมันให้เพื่อนให้ตัดหญ้าให้เลยที่จริงที่จริงน่ะเจ้าของสวนไม่จำเป็นต้องมาทำเพราะว่าเขามีงานมีการของเขาเจ้าอยู่แล้วนะคะแต่เราได้คอนเทนต์ด้วยได้ทำให้ เอฟ ซี เห็นด้วยว่าเราทำจริงนะคะแต่นะคะเงินพร้อมในการลงทุนน่ะค่ะนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวองค์ปู่นาคราชจะประทานหนูเองนะคะหนูไม่ได้หนูไม่ได้ worry เรื่องตรงนั้นนะคะแล้วทีนี้มันเป็น step หนูคิดว่าหนูมาอยู่ตรงล็อกแรกที่มันเป็นต้นมะม่วงหันหน้าไปจะเห็นวิวองค์พ่อปู่ที่ลุงพลนะคะจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนมาก่อนด้วยก่อนล็อกที่สองต่อจากหนูนายโพธิมาดูนายโพธิยังไม่เอาเพราะว่าถ้าจ่ายครบหมดเพื่อนก็ยังไม่พร้อมเพราะว่าเขาจะเป็นเงินนั่นนี่ทำไมถึงเจ้าของสวนทำไมถึงอยากให้จ่ายหมด เจ็ดหมื่นห้าพัน ห้าปี นะคะทุกคนอาจจะฟังว่ามันดูเยอะเกินไป แต่เหตุผลเจ้าของสวนก็คือว่าถ้าเกิดมีห้าคนเงินสองแสนมันจะหมดไปทันที ในเรื่องเอาดินมาเอาท่อมาทำน้ำทำไฟไฟมีอยู่แล้วนะแต่ต้องทำให้มันเป็นมาตรฐาน มีหม้อแปลงแต่ละบ้านเอาดินจากหลังหลังไร่มาที่นี่ทำให้มันเป็นเลือดเงินสองแสนหมดไปเลยนะนะคะ หมดไปเลยเขาแทบไม่ได้อะไรเลยนะคะนะคะ ทั้งทั้งที่เขาจะทำสวนยางอยู่ แล้วก็กรีดยางไปยางเขาก็ไม่ค่อยได้กรีดหรอกค่ะเพราะว่าเพิ่นมีกิจการไร่อยู่บ้านเพิ่นก็สามสิบไร่เป็นร้อยไร่นั่นนู่นนี่เป็นที่โฉนดนะคะสวนยางคือที่โฉนดนะคะ ทุกท่านนะคะ ที่โฉนดนะคะนั่นละมันก็เลยเป็นจุดประกายที่ว่าน้องเคซี่อยากเฮ็ดน้องเคซี่อยากเฮ็ดว่าโอ้ตรงนี้ก็ดีต่อไปติดทางเอาดินลงเอาท่อไส้แล้วก็ขายของได้ เอฟ ซี มายามมาอย่างได้เอฟ ซี นะคะแล้วก็จะมีเพื่อนบ้านอีกคนนึงตอนนี้คือนัดจ่ายตังค์นี่ค่ะอีกวันสองวันก็จะจ่ายจ่ายตังค์สดคือเจ็ดหมื่นแล้วก็ถ้าใครยังไม่พร้อมก็สามารถมาคุยกับน้องเคซี่ได้เพราะเคซี่เป็นเคซี่โมเดลนะคะหนูหนูสามารถคุยกับเจ้าของได้ว่าเออจ่ายจ่ายสองครั้งได้ไหมสามหมื่นห้าอ่าสองหมื่นสองหมื่นอะไรประมาณนี้ได้
อ่า
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลยังไงก็ต้องถึงสองแสนก่อนถึงจะเอารถเอารถแมคโครมาทอยดินข้างหลังได้ ถ้าไปซื้อข้างนอกเขาเอารถสี่ร้อยถ้าเกิดเอามีแมคโครมาใช่ไหมเอาดินข้างหลังน่ะ มันจะได้ถูกค่ะ อาจจะเป็นสองร้อยอย่างนี้นะคะทุกท่านนะคะ แล้วทีนี้มันจะทำให้มันเสมอกัน แต่ตอนนี้ก็เริ่มตัดหญ้าหมดแล้ว ตัดหญ้ารกๆหมดแล้วมาวันแรกคือรกมากนะคะ ตอนนี้ทุกอย่างก็คือนะคะ infinity ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ ปรับไปเรื่อยๆๆๆนะคะนะคะ แล้วอันที่หมายความว่าพี่หนูนาจะมานะก็คือหนูพูดไปเองนะคะ ว่าพี่หนูนาจะอ่า
ยกตู้คอนเทนเนอร์
เอา Golden Tenor มานะคะก็คือเคซี่มโนนะคะ
มา
ตอนนั้นนะคะนะคะ เอาจริงๆนะคะเคซี่ก็พูดไว้
เคซี่มาน้อยคนเขาตกใจกันหมดแล้วอ่ะ
เคซี่พูดไว้ว่าถ้าเกิดคนมาจับจองเยอะเดี๋ยวพี่หนูนาจะไม่ได้ได้ได้ทำเลที่ดีในเมื่อพี่หนูนาไม่มาก็คนอื่นก็สามารถเอาได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะนะคะอย่างนั้นนะคะ
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะขอพึ่งใบบุญน้องเคซี่มาเยี่ยมเยียนน้องเคซี่ก็พอค่ะเพราะว่าอยู่ที่บ้านห้วยหวดเนี่ย
ใช่ค่ะนะ ใช่ค่ะ
กว่าจะยกตู้คอนเทนเนอร์มามันก็ไม่ได้ง่ายนะคะแล้วก็หนูก็มีงานประจำของหนูอยู่ที่นั่นด้วยที่บ้านห้วยหวดก็ทำออฟฟิศทำที่บ้านทุกอย่างหมดแล้วค่ะ
ใช่ค่ะนะคะ ใช่ค่ะ
มันก็ต้องทำงานที่โน่นแต่ว่า
ใช่ค่ะ
นานๆทีมาเยี่ยมน้องมาเยี่ยมชุมชน YouTube
ค่ะ
มาเยี่ยมทุกคนก็คงไม่มีปัญหาเนาะ
ใช่ค่ะนะคะ
เรานานๆมาทีค่ะ
น้องเคซี่ก็ใช่ค่ะน้องเคซี่จะได้อยู่อยู่หลังแรกนะคะแล้วจะตัดต้นมะม่วง
ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาอยู่ที่นี่ค่ะ
ใช่พี่หนูนาไม่ได้ตั้งไม่ได้จะมาอยู่ที่นี่นะคะก็พี่นามาพี่หนูนามาดูมาดูว่าเป็นยังไงมาเยี่ยมมาเยี่ยมเฮ้าน่ะนะคะมาเยี่ยมมายามเฮ้านั่นสิละค่ะประมาณนั้นนะคะแล้วมันจะเลือดตรงไหนนะคะเพราะว่ามันจะได้ทำเลดีถ้ามาก่อนมีสวนได้ความยาว
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด เมตรเลยนะคะ ในสวนยางนะคะ ความยาว ยี่สิบเอ็ด เมตรแต่ที่จริงเจ้าของสวนจะให้หมดทั้งยาว ยี่สิบเอ็ด ไร่เลยนะคะ แต่หนูบอกว่าโอ้เรื่องเทียมีคนมาอยู่หลายๆเฮากับเฮากับเอามันพอดีพองาม
อืม
เจ้าของสวน open heart มากใจดีมาก ความยาวแนวร่องเอ่อแนวแนวร่องสวนยางจะให้ยาวไป ยี่สิบเอ็ด ไร่เลยนะคะ แต่หนูบอกว่า ยี่สิบเอ็ด เมตรก็เยอะแล้วสำหรับครอบครัวหนึ่งปีหนึ่งเราสามารถหาเงินได้ที่นี่ ถ้าเรามาทำงานมาหาเงินที่นี่ ถ้าเรามีเงินมีอะไร ถ้าเราได้กำไรมาเราก็เอ่อเอ่อก็เอาไปช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นจะเป็นค่าน้ำค่าไฟเอาไปอะไรให้ลุงอะไรป้าบ้างมันก็ซื้อของซื้อน้ำอะไรไปให้ครัวกลางให้มันเป็นน้ำใจเราก็ต้องคอยมีน้ำใจด้วยอะไรอย่างนี้นะคะนะคะ นะคะห้วยหวดก็ไปค่ะหนูก็ไปห้วยหวดเหมือนเดิมค่ะแต่หนูอยู่ที่ไหนหนูจะเป็นคนที่ว่าอยู่ที่ไหนหนูก็ให้ใจที่นั่นแต่ไม่ใช่ว่าลืมนะคะมันไม่ใช่ว่าที่ลืมมันไม่ใช่ว่าที่ลืมก้าวเราต้องก้าวต่อไปชีขนาดเวลายังเดินทาง
ถูกต้องค่ะ
อายุเราก็เดินไปเรื่อยๆทุกอย่างเดินไปแต่เราไม่เคยลืมนะคะมีโอกาสเราก็มาเหมือนเดิมณวันนี้เราได้มีโอกาสมาอยู่ที่นี่เราก็เดินตามความคิดเดินตามไม่ใช่ฝันเดินตามที่ว่าเราต้องการเดินเพราะว่าหนูหนูชอบไลฟ์สไตล์แบบนี้หนูเป็นคนชอบไลฟ์สไตล์แบบนี้คือเดินทางด้วยได้เงินด้วยได้เดินทางด้วยไปวัดไปวาไปหาองค์ปู่พญานาคสถานที่ต่างๆนี่คือความชอบของหนูหนูหนูชอบแบบนี้มาตั้งนานแล้วหนูผ่านไปทำงานที่นู่นที่นี่มามากมายหนูเหนื่อยขนาดยืนทำผมหนูปวดขาตื่นเช้ามาหนูยืนทำผมตื่นเช้ามาเออตกเรียนมาหนูก็ต้องจ้างคนมานวดให้หนูเพราะหนูปวดขาทำไมหนูขาถึงใหญ่เพราะว่าอ่าหนูจะมีปัญหาเรื่องขาส่วนล่างคือมันหนูยืนแล้วหนูเหนื่อยนะคะนะคะช่างเสริมสวยหนูก็เป็นมาแล้วขายส้มตำขายส้มตำถามว่าได้อะไรไหมได้ได้ขายถ้าเก็บวันละห้าร้อยสามร้อยได้แต่ว่าถ้าจะให้เดินทางไปไหนมาไหนมันไม่ได้มันไม่ได้เห็นอะไรเลยมันจะเสียเวลามันจะเสียเวลาเปล่าในการเห็นโลกกว้างประมาณนั้นนะคะ เอฟ ซี นะคะ
ค่ะอ่ะพี่ถามหน่อยคือในลักษณะที่เราจะทำอ่ะในในความคิดของเคซี่อ่ะเคซี่จะพัฒนาในแบบไหน
ก็ทำเป็นบ้านเฉยๆบ้านที่อยู่อาศัยโมเดลเล็กๆบ้านเอ่อยกสูงเหมือนกระต๊อบเป็นแม่ผู้ใหญ่ก็ได้ยกมาลง
อืม
หรือถ้าใครมีเงินหน่อยก็ทำเป็นเหมือนของพี่อ่าที่เหมือนที่อยู่กกอกอะไรพี่ชิดหรือเปล่านะบ้านพี่ชิดอะไรประมาณนี้แหละ
อ๋อโอเคอืมอืม
ทำเป็นบ้านพี่ชิดทำห้องน้ำอะไรอย่างนี้แหละนะคะ
อืมก็เอามาตั้งคือให้ให้คนที่เพิ่นมาเช่าเนี่ยหาเองว่างั้น
ทีแรกนะคะ
อืมอืม
ทีแรกเพิ่นจะให้เอาดินมาลงเองทำเองแต่ว่าเจ้าของบอกว่า เพิ่นบ่กล้าเอาเงินเพิ่นมาลงทุนดอกจ้าอันที่ว่าสองแสนเพิ่นบ่รู้ว่าอีโหนอีนี่เพิ่นบ่รู้ว่าอีหยังเป็นอีหยังมาจังใดแม่จ้าเพิ่นบ่ได้รู้ว่า อาร์ เอฟ ซี หลายบ่เงินแต่อนาคตถ้าเกิดว่าถ้าถ้าเพิ่นมาทำให้แล้วถ้าเกิดโดนเทเหมือนตอนนี้คือลุงพลมาที่นี่ใช่ไหมคะที่นู่นก็เหมือนของพี่พอลลี่ก็อยู่อย่างนั้นเป็นมาจากก็เลยบ่มีเกิดการแบบว่ามาเซามาอยู่ต่อมัน
อืม อืม
เพิ่นก็บ่คุ้มค่าในการลงทุนแม่นบ่
ถูก
จ้านะคะแล้วที่นี่นะเพิ่นก็มันก็ต้องเข้าใจเจ้าของที่ด้วยนะคะแล้วตอนนี้เพิ่นบอกว่าท่านพยายามเฮ็ดเอาดินมาใส่เฮ็ดไปก่อนเลยแต่ตอนนี้หนูก็เลยบอกเพิ่นบอกว่าถ้าเงินครบนะคะมีใครจะมาอยู่นะคะเงินครบคือสองแสนเพิ่นก็จะเอาแมคโครมาเอาดินอยู่ที่เพิ่นน่ะมันสามารถทำได้มันไม่ผิดกฎหมายอะไรนะคะถ้าเกิดว่าเอาดินอยู่ที่น่ะมาเกลี่ยมันจะเกลี่ยจะเกลี่ยทั่วไม่ได้ถมสูงนะเกลี่ยทั่วใส่ท่อด้านหน้าแล้วก็เอาลงมามันจะดูสวยมันจะเป็นบ้านในสวนยางที่สวยมากๆเลยนะคะทุกท่านแล้วก็จะอยู่ใกล้กับลุงป้าด้วยนะคะเพิ่นพาเพิ่นนำพาความเจริญมาเด้อจ้านะคะเพิ่นนำพาความเจริญมานะคะเท่ากับขอบคุณเพิ่นนะคะที่ให้โอกาสทุกคนได้มานะคะจ้า
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะนะฮะเป็นการอัปเดตถึงโครงการ เคซี่โมเดลนั่นเองนะฮะ ขอบคุณแล้วกันนะผมเสื้อผ้าไป
อ้าวยังไม่จบเดี๋ยวมีมีอะไรจะบอก
อ่ะยังไม่จบอ่ะมีต่ออ่ะน้องเคซี่มี
มีอะไรจะบอก มันบ่แม่นว่าโครงการอีหยังใหญ่ดอก ความคิดที่แรกๆมันก็เป็นแค่ว่าหนูอยากอยู่ใกล้ลุง
อืม
อ่าหนูอยากอยู่ใกล้ลุงแม่จ้าแต่ว่าก็บ่ได้ว่าก็อยู่นำเพิ่นเลย เพราะว่าสำหรับหนูหนูก็บ่ได้อยู่นำเพิ่นประจำแต่ที่แรกแม่จ้าก็เหมือนแบบว่าไปมาไปมาตามโอกาส แต่ถามว่าก็เป็น เอฟ ซี บ่ก็เป็นยูทูบเบอร์ทางเพิ่นก็แม่นหนูก็เลยคิดว่าเออหนูอยากอยู่ใกล้เพิ่นหนูเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดหนูไปหาเลาะหม้องหันหม้องนี้บ่มีไผขายขายหนูก็บ่มีเงินซื้อดอกจ้าแต่หันได้หันซื้อได้กะมันก็เฮ็ดหยังมันบ่มีวิวทิวทัศน์น้องเคซี่จะเป็นคนที่ชอบต้นไม้ น้ำหนูจะชอบน้ำมากหนูจะชอบต้นไม้ความร่มรื่นหนูจะเป็นคนที่ชอบต้นไม้มากความร่มรื่นมากหนูจะอยู่หนูชอบธรรมชาติหนูจะอยู่อาศัยกับธรรมชาติและเรามีบ้านแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องตัดต้นไม้นะคะมันจะเป็นธรรมชาติน้องเคซี่ก็เลยบอกว่าอุ้ยสวนยางขึ้นเป็นแต่อยู่แท้ฉันอยากมาอยู่ไกลไก่ลุงพ่นนี่ให้ฉันอยู่นี่สวนยางได้บ่นางก็เลยว่ามาอยู่แล้วเธอเธอมาเฮ็ดเอาเลยเธออยากเฮ็ดหยังเธอเฮ็ดเอาเลยอยู่เลยเพิ่นว่าจังซี่นี่คือแรกๆเจ้าของสวนเพิ่นเว้ากับหนูแบบนี้หนูก็เลยจุดประกายว่า เราต้องมาทำเคซี่โมเดลใช่ไหมคะมันก็เลยเป็นแบบว่าเอออันเป็นการพัฒนาพัฒนาพัฒนาต่อไปจะเป็นการพัฒนา
นายออกมาแล้ว
เอฟ ซี มาหาลุงป้าก็จะได้จอดรถด้านหน้า นะคะ
ในพักเดี๋ยวพี่พี่อาจจะทำร้านกาแฟก็ได้ใครจะรู้ <laughs> เอ้ยเลิศ <laughs> หนูน่าอาจจะเปิดร้านกาแฟก็ได้นะคะ
ได้พัก ใช่ค่ะแมนค่ะ เลิศนะคะ ใช่ค่ะขอถุงมาห่อไก่หน่อยค่ะเราจะกินแล้วก็เอาจะเก็บเอาข้าวใส่
ก็ทุกอย่างเป็นไปได้หมดค่ะ
ห่อข้าวให้ด้วยนะคะห่อไก่ห่อข้าวเราจะไปกินอีกมื้อเที่ยงนะคะเพราะว่ามันไม่หมดเราก็ต้องกินได้นะคะเงินห้าร้อยบาทหนูทำ YouTube วันละแปดคลิปหนูก็ไม่ได้พอห้าร้อยหนูบอกตามความจริงเลย
จริง
นะคะห้าร้อยบาทนี่หาหนูทำห้าร้อยบาทหนูใช้เงินไปห้าร้อยบาทวันหนึ่งหนูทำทั้งหมดแปดคลิปหนูก็ไม่ได้ถึงห้าร้อยหนูบอกให้ทุกท่านทราบนะคะแต่มันได้อะไรมันได้มี เอฟ ซี นะคะได้มาคุยกับเรานะคะได้เมตตาเราแล้วก็มาติดตามในชีวิตประจำวันของเราว่าเราทำอะไรบ้างมันเกิดความแบบว่ามันเกิดความมีความสุขมากๆที่มีคนมาติดตามไลฟ์สไตล์ชีวิตเราเราก็เป็นคนธรรมดานี่แหละมีคนมาติดตามว่าเช้าทำอะไรนั่นนี่ทำอะไรมันรู้สึก happy มากๆเลยค่ะมันทันสมัย infinity ของโซเชียลนี่แหละค่ะนะคะเราอยู่คนเดียวแต่เราก็มีเพื่อนมากๆเลยนะคะขอบพระคุณหลายๆค่ะเบ้าผิดเบ้าถือกับยาวาน้องเคซี่เด้อจ้าเด้อนะคะ
เออใช่
ขอบพระคุณหลายๆซื้อผักกุ้มลายหนูนี่เด้อจ้านะคะหนูก็สิเก็บหอมรอมริบมื้อนี้ได้ไผ่หยามื้อนี้ได้ยางกะสีมื้อนี้ได้นั่นได้นี่ก็ว่ากันไปเด้อจ้าเด้อหรือผู้ใดถือหวยด้วยเบอร์งวดนี้สิบสี่กับเจ็ดเก้าเด้อจ้าหากผู้ใดถือแล้วก็เมตตาหนูน้ำเด้อจ้าขอบพระคุณหลายๆจ้า ไปกันต่อ
ไปไหนกันต่อ